สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะงวดประจำวันที่ 7 มกราคม 2566 มาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ ก่อนไปรับชมเดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 6 กันก่อนนะคะ มาดูว่า มาหรือ หลุดนะคะพี่ๆจ๋า แอดเอาไว้ไหนแป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แอดลง2สูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ วันที่ 6 แอดให้เด่นไปที่ 1 5 แล้วก็ 6 รูดที่ 1 นะคะ ในนอยเฉพาะกิจนะคะ 110 นะคะ พี่ๆจ๋าเด่นที่1นะมานะคะ วิ่งรูดที่ 1 มา10 มานะคะ 10 เป็นตัวที่แอดคำนวณได้แต่แอดไปตัดออกนะคะพี่ๆจ๋าไปตัดออก10มา10ได้3ตัว ได้3ตัวเลยนะคะพี่ๆจ๋าแต่ว่า ดู แอดตัดออกไม่เอาไม่ชอบ08นี้ก็ตัดออกมาทั้ง2ตัวเลยเสียดายมากๆเลยนะคะพี่ๆจ๋า จับพลาดเองนะคะอันนี้ก็เข้าตรงๆนะคะ นอกนั้นก็มีแต่0มาเนาะพี่ๆจ๋าล่าง22พิเศษนะคะ327ล่าง68นะคะ เด่นที่6เรายังมาเนาะถ้าใครนำ6ไปเป็นแนวทางก็จะได้ในรอบพิเศษล่างนะคะ ส่วนในนอยปกติ370ล่าง08นะ0มาเยอะมากวันนี้ VIP นะคะ940ล่าง70นะคะวันนี้5ไม่มาหลุดไปเนาะ มื้ออื่นมาเทพี่น้องค่ะนี่ วันเสาร์มาแน่ๆ5นะคะวันนี้มาในวิ่งรูด1นะคะเข้า10เนาะ เสียดายมากเลยแอดมาเน้นให้มาในนอยนี้ กลับมา รอบแรกนะคะพี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะ ตามต่อกันของวันที่7นะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจอยากจะเข้ากลุ่มกับแอดเนาะสามารถแอดไลน์ด้านบนได้เลยนะคะแอดมาแล้วก็แจ้งด้วยเนาะว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะในกลุ่มเรามีหลากหลายแนวทางนะคะพี่ๆจ๋า วันนี้หุ้นปังมากๆเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยจนถึงลาวสตาร์เลยนะคะตอนนี้ก็รอลุ้น รอบ ลาวสามัคคีเนาะแล้วก็รอบดึกถึงดาวโจรเลยนะคะแต่แอดก็มาทำคลิปให้ก่อนนะคะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ออกเพิ่งเสร็จแอดก็ทำแนวทางต่อให้เลยนะคะเผื่อพี่ๆอยากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเนาะ มาดูกันนะคะมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ มาดูกันสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดก็จะมี9นะคะ5แล้วก็2เด้อพี่ๆจ๋า แต่ว่า แอดจะวิ่งรูดที่2นะคะวิ่งรูดที่2ถ้าใครไม่ชอบ2ก็นำ5กับ9ไปพิจารณาดูเนาะส่วน5กับ9นี้แอดจะไปจับคู่ให้ในสูตรมัดรวมนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็จะรูดที่2แต่ในนี้ไม่ได้เน้นหน่อยนะคะพี่ๆจ๋าในกลุ่มแอดเน้นเป็นในหน่อยให้เนาะว่าวิ่งรูดตัวไหนนะคะ สนใจก็ตามลายนี้ได้เลยเด้อ เดี๋ยวเรามารูดที่2กันเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ20 21 22 23 24เนี่ย คงเห็นชัดอยู่เนาะแอดก็พยายามที่จะเขียนตัวใหญ่ๆให้เห็นชัดๆนะคะ25 26 27 28แล้วก็29นะคะเอาไปเขียน9ก่อน โอ้แอดก็ได้เนาะ เดี๋ยวแอดขอเขียนใหม่นะคะ ขอลบเขียนใหม่28นะคะ28แล้วก็29นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ ถ้ามีตัวชอบเหมือนกันค่อยตามนะคะ20นะคะ21 24 25 26 แล้วก็ 29 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อนำไปเป็นแนวทางเนาะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่ๆจ๋า อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มกับแอดก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยเด้อ ติดต่อสอบถามได้นะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ จะตอบช้าบ้างเนาะพี่ๆจ๋าบางทีก็กดหัวใจให้เฉยๆเนาะเพราะว่าแอดทำงานไปด้วยเนาะ ช่วงหลังเลิกงานมาถ้าวันไหนได้เลิกเร็วก็ได้ทำแนวทางให้ไวหน่อย ถ้าวันไหนดึกก็ได้ทำให้ตอน ดึกๆแล้วก็ปล่อยเช้านะคะพี่ๆจ๋ายังไงก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ